สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ มันนี้ก็ได้เลิกในย่ามถ่ายคลิปแล้วค่ะ เอฟ ซี จากที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะคะ ช่วงนี้ นี่เราจะมาเปิดธุรกิจใหม่ของเฮานะคะ แทน สีมืดติดตื้อๆเลย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างค่ะ เพราะว่าอ่าทำขนมนะคะ เอาเฮ็ดขนมไปว่างขายอยู่ตลาดน้ำเดฟซี ก็จะมีเป็นขนมเค้กโบราณนะคะ แล้วก็จะเป็นโดนัท แล้วก็คอนดอกชีส โดนัทจิ๋ว คุกกี้นะคะ มีทุกอย่างค่ะ เอาคุกกี้เราหายไปไหนเดี๋ยวนะ นี่นี่นะคะ คุกกี้เรา ก็จะมีเป็นโดนัทจิ๋ว เป็นคุกกี้ เป็นเค้กโบราณ แล้วก็จะเป็นหมูฝอยนะคะ หมูฝอยนี่ก็เป็นหมูฝอยอบกรอบค่ะ ก็คือเฮาอบให้มันกรอบ บ่เหนียว บ่หยาบนะคะ ถ้าเป็นกล่องใหญ่นี่ร้อยห้า ร้อยห้าสิบกรัมนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าเป็นกล่องเล็ก เก้าสิบกรัม แปดสิบเก้าบาทนะคะ ก็สนใจนะคะ สั่งได้ค่ะ นี่เราก็จะมีแบรนด์นะคะ สัปเหร่อครัวแตก สั่งได้ค่ะ โทรมา แอดไลน์มาสั่งได้เลย เบอร์ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนะคะ จะเป็นลิงก์ อ่า เฟซมดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเฟซสปก็ได้ ถ้าใครมีอยู่แล้วก็สั่งได้เลยค่ะ เค้กโบราณนะคะ ก็สั่งได้ค่ะ มีบริการส่งอยู่ก็สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนนะคะ เค้กโบราณ <coughs> แต่ว่าเราไม่ได้ใส่สารนะคะ ไม่ได้ใส่สารกันบูด ไม่ได้ใส่สารอะไรเลย ก็คือสามารถสั่งได้ค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นกล่องใหญ่ อันนี้จะเป็นกล่องน้อย คุกกี้ คุกกี้ก็จะเป็นคุกกี้ อ่า เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ กับคุกกี้ลูกเกดนะคะ ก็สามารถสั่งได้ค่ะ ของขวัญน่ะ ปีใหม่นะคะ ให้ผู้สาว ให้ผู้บ่าว ให้ลูกให้หลานนะคะ หรือไม่ก็สั่งส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่กินกับกาแฟตอนเช้าได้ค่ะ นี่ อู้ ธุรกิจเฮารัดโตแห้ง เอฟ ซี ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้ อันนี้ครัวเรายังไม่เป็นทางการนะคะ เราก็จะอยู่กับอุปกรณ์เครื่องมือช่าง อะไร เธอมา เธอมา เธอมารีวิวคุกกี้ให้เราหน่อย อย่าเพิ่งเปิดเพลง ไปรีวิวคุกกี้ให้เราหน่อย <laughs> แซ่บแซ่บว้าย ไปกินที่เบิ้งแดกก็ไม่ได้ <laughs> อ่ะเขาจะไม่เชื่อว่ามันอร่อยมากๆเลย เอาน้ำอะไรอ่ะ เอา แล้วยามใดเธอสิไปขันสายอันนั้นน้ำมันมันมันเหี่ยลงมาหมดแล้วบ่ เฮานี่แหละเป็นคนปิดมื้อนั้น มันก็ย่อยมานำสายนี่แหม อีพอขนาดรัดไว้ตั้งสองตัวนั่นนี่เข็มขัดนี่ เบิ่งอันนี้ย่อยเต็มเลย โอ้มื้อนี้ลมหนาวแฮง อะไรก่อนนะ ลูกพี่ <laughs> ผู้ซอยบ่ นี่ก็สิไปอัดเฟียงอีกแล้วค่ะเฮาก็มีหน้าที่คือ เฮ็ดขนมแล้วก็ยามเที่ยงก็เอาข้าวไปส่งกลับมายามแลง อ่าไปเปิดตลาดได้สองวันแล้วค่ะ เอฟ ซี ก่อนไปนั่งขายอยู่ตลาดในหมู่บ้านนี่แหละก็ขาย ถือว่าขายก็ถือว่าขายได้แหละมันอาจจะเป็นแบบช่วงใหม่ๆหรือเปล่า มันก็เลยขายดีนะ หลายคนถามว่าไม่เอารถเกี่ยวไป ทำอีกหรอก็สิเอาไป เฮ็ดอยู่เอาไปเฮ็ดอิหยังเกาะ เอารถเกี่ยวไปเฮ็ดอิหยังเกาะ อย่าไปถามมันเลยไม่ได้ความหมายไม่ได้ประโยชน์ <coughs> เออ โอ้ย มันจะไม่สบายเลยเมื่อคืนก็แพ็คหมูนะคะจนมันดึกเมื่อคืนเรามีออเดอร์ค่ะ ห้าสิบกล่องนะคะ <laughs> ท่านรองเอาไปส่งแล้วค่ะเรียบร้อย ท่านรองเอาไปส่งอยู่สุรินทร์นะคะ ออเดอร์สุรินทร์ฮะ เอาไปทำสีใหม่ป่ะ เอาไปทำสีอะไร เอาไม่อยากได้สีเขียวแล้วป่ะ
เดี๋ยวมันก็ว่าเขียวนอนทุ่ง
น้องเขียวนอนทุ่ง <laughs> ไอ้สมนอนบ้าน
เอาเอาอีสมนอนบ้านเนาะ
น้องเขียวอีหยังสายไฟอีหยังอุยูอาญาเต็มไปหมดอยู่โอ้ย
ยุ่งแน่
อีหยังนะเฮ็ดอีหยังเอา เอาน้ำแฟบมาหยัง
ทำไมคนถามเรียนกันเมื่อคืนนี้นะ
มันคือพันดีแต่
อายได้เรียนต่อ
อีหยังเพลงอะไร โอ้ย เขาเอาตีนสิทธิ์จังสันแล้ว แกไปอ่ะเอาเข้าไป
เอ้ย เสียงว่าสิ ขออนุญาตปั๊มลมหน่อยนะคะ
ขออนุญาตปั๊มลมหน่อยนะคะ
ไม่ดังเลย ดังก็ปึ๊ดปึ๊ดสิ
เสียงดังเหมือนโรงสีข้าวเลยค่ะ เอาเขาไม่ได้เปิดให้มันสุดเหรอ
เอาทีนี้ก็พอแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
เติมลมเลย
อัจจระบี
เอา ผู้ใดจะบดเสีย
เอาแล้วปิดทำไม
มันเป็นสูตรของเขา นี่ มันเป็นสูตรของทางร้านเขาอย่ายุ่งได้ไหม
เป็นสูตรของทางร้าน ทางสูตรนี่สูตรสูตรทางร้านนี่ใส่น้ำปลาแดกไหมคะ
ใส่นิดหน่อย
อ่ะไม่ยิงอ่ะ
ที่บอกเขา แล้วเปิดล่มหนีมานะ
นั่นเห็นป่ะล่ะ กระลบมันบ่มาเนาะ
มาแล้ว
เถียง
ไม่ยังไม่เห็นเข้าเลย
มันแปดแล้วนั่น
เออคือบอกเขา
มันแปดออกข้างล่างแล้วนั่น ไหลรัวรัวรัวลงมาเลยนั่น เอาคืออะไรใช่
มันไม่เข้าแล้วนั่น
แต่มันพุ่งออกข้างนอกหมดเลยนั่น เอี่ยงวะ สูตรทางร้านนี้มั่วนิ่มมากเลยนะคะ จะเอี่ยง ล่มกับบอเป่าเฮ้ย เนี่ยเลิกงานมาเนี่ยกลับบ้านก็ไม่ยอมเป่านะ สิมาให้เฮาเฮ็ดให้เฮาบ่มีเวลาเฮ็ดให้หรอกค่ะช่วงนี้เรามีธุรกิจใหม่เราไม่ง้อสัปเหร่อแล้ว อุ้ย ถ้าสิมาหันดากใส่กล่องเฮาจั่งซี้บ่ได้นะ <laughs> โอ้ตรงนี้ขี้ฝุ่นกังมากเลยค่ะ เฮ้ยทำไมเธอดันพลาสติกเข้าไปข้างในนั้นน่ะ
มันเป็นอันนั้น
เอาแล้วที่เวลาเชือกทำไมไม่ให้เอาเข้าไป
เนาะเชือกมันพันเนาะพลาสติกมันไม่ได้พัน
แล้วจะทิ้งมันเข้าไปทำไม อ่ะไปแล้วค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปวางมวยกันก่อน อยากตีกันแล้วเนี่ย คุยกันดีๆบ่ได้ฮอดสามคำดอกนั่นมันหันดากใส่กล่องเฮาอีกแล้วแม่ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปข่อยมันสิติดเหลืองแม่นหยังดอก